สวัสดีค่ะ ในที่สุดเสียงก็กลับมาแล้วหลังจากที่เสียงหายไปนานมากทำให้วิดีโอหายแล้วก็แบบนอนซมทำอะไรไม่ได้เลยนะคะทั้งนั้นที่ตอนแรกสัญญาไว้ว่าหลังจากกลับจากค่าย YouTubenextup จะพยายามขยันแล้วก็อัพวิดีโอเยอะๆใช่ไหมแต่ว่านั่นแหละก็คือ ไปใช้แรงงานมาในค่าย YouTubenextup แล้วก็แหกปากเสียงดังมากเพื่อทำวิดีโอชิ้นยิ่งใหญ่แห่งปี ซึ่งเดี๋ยวถ้ามันออกเมื่อไหร่จะลงลิงก์ไว้ให้ที่ description box ข้างล่างแล้วกันค่ะแล้วนอกเรื่องไปไหนเนี่ยนอกเรื่องไปเมาเรื่อง YouTubenextup จริงๆวันนี้จะมาเล่านิทานไทยเรื่องหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากที่ channel เรายังไม่ได้เล่าทั้งๆที่เราก็เล่านิทานไทยวรรณคดีไทยอะไรกันมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะคะ คือแบบคือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีคนขอ คาดว่าไม่เพราะหนึ่งทุกคนรู้กันอยู่แล้วก็สองตกใจไม่คิดว่าจะยังไม่เล่า เพราะว่าแบบเป็นเรื่องที่ดังมาก เรื่องนั้นก็คือเรื่องสังทองนั่นเอง เออใช่ไหมคือแบบปลาบู่ทองก็เล่าแล้ว แก้วหน้าม้าก็เล่าแล้ว นางสิบสองนางสิบสองอะไร เรื่องที่ดังน้อยกว่าเล่าไปหมดแล้ว เหลือแต่สังทองเรื่องเดียวค่ะที่ยังไม่เคยเล่าเลยก็ เอ่อต้องบอกก่อนว่าสังทองเนี่ยมันพัฒนามาจากความเป็นนิทานพื้นบ้าน ซึ่งมันก็จะมีหลากหลายเวอร์ชันเยอะแยะมากมาย เวอร์ชันที่เราคุ้นกันที่สุดก็จะเป็นเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันบทละครนอกพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ส่วน เวอร์ชันอื่นๆที่เราอาจจะเคยได้ยินกันบ้างก็จะมีที่เป็น เอ่อนิทานพื้นบ้านเป็นเวอร์ชั่นปัญญาสชาดก ซึ่งอันนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวจะเก็บไว้เล่าในโอกาสถัดไป เพราะว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างแตกต่างกัน แล้วก็แบบเฮ้ยสังทองเป็นชาดกได้ด้วยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบนิทานชาดกอะไรอย่างงี้นิทานชาดกเรื่องสังทองแปลกใช่ไหมก็ถ้าในโอกาสหน้าได้เล่าเดี๋ยวก็จะลง description box ไว้ให้เหมือนกันค่ะ เพื่อที่จะได้ไปติดตามชมกัน แต่วันนี้ขอแบบเบสิกก่อนขอแบบเวอร์ชั่นบทละครนอกพระราชนิพนธ์ก่อนละกันค่ะ ไปฟังกันเลย เรื่องสังทองเนี่ยนะคะก็เริ่มต้นขึ้น ที่เมืองเมืองหนึ่ง ชื่อว่าเมือง นั่นไงมีปัญหาด้านการจำชื่อเมือง เอาเป็นว่ามีเมืองเมืองหนึ่งมีพระราชาชื่อยศวิมลท้าวยศวิมลเนี่ยมีมเหสีสององค์ ตาม step นิทานไทยมาก นิทานไทยแบบแผน การมีมเหสีสององค์ย่อมต้องทำให้เกิดปัญหา มเหสีองค์แรก ซึ่งเป็นเหมือนแบบเมียหลวงแล้วกัน เมียหลวงเนี่ยชื่อเมียหลวง เมียหลวงชื่อนางจันเทวี แล้วก็มีสนมเอกชื่อนางจันทา มีเมียหลวง มีมีพระมเหสีกับมีสนมเอกจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนิทานไทยนิทานจีน ตบกันแน่นอนค่ะ คือมเหสีก็จะแบบนั่งสวยๆอยู่เป็นแบบนางเอกอะไรอย่างนี้ คือของไทยจะไม่ใช่หนังจีนจะไม่แบบว่า ฮองเฮาจะไม่โหดร้ายที่สุดคือทำไมต้องชอบนอกเรื่องอะไรอย่างงี้กลับมาค่ะกลับมานางจันเทวีซึ่งเป็นมเหสีเอกเนี่ยก็นั่งสวยๆอยู่โดยที่มีนางจันเทวีเนี่ยอิจฉาเพราะว่าทั้งสองคนนี้ไม่มีลูกคือเมืองนี้ไม่มีรัชทายาทแล้วมันก็เกิดการแบบเกิดการขอลูกกันเกิดขึ้นก็ต้องแบบว่าตามสไตล์นิทานไทยอ่ะไม่มีลูกไม่ได้ต้องมีคนมาสืบราชสมบัติพอต้องมีคนมาสืบราชสมบัติก็มีการทำพิธีขอลูกกันเกิดขึ้นแล้วก็สัญญาไว้ว่าใครที่ออกลูกก่อนคนนั้นลูกคนนั้นจะได้เป็นราชทายาททีนี้ มันก็เกิดเรื่องเพราะว่า พระราชาซึ่งไม่เคยมีลูกมาก่อนเลยท้าวยศวิมลซึ่งไม่เคยมีลูกมาก่อนเลยเกิดฟิตขึ้นมาพอขอลูกปุ๊บติดลูกสองคนเลย ทั้งมเหสีทั้งสนมเอกมีลูกพร้อมกันค่ะพอมีลูกพร้อมกันแล้วเกิดอะไรขึ้นมีลูกพร้อมกันแม่ทุกคนก็ย่อมอยากให้ลูกตัวเองเป็นใหญ่ใช่ป่ะถ้าลูกมันออกมาพร้อมกันลูกมเหสีเอกต้อง ลูกลูกมเหสีอ่ะต้องแบบว่าตำแหน่งสูงกว่าลูกสนมเอกแน่นอนทีนี้อีมเหอีอีสนมเอกอีนางจันทาก็เลยไปติดสินบนให้โหรหลวงคือสมัยก่อนทุกคนเชื่อโหรโหรพูดอะไรก็เชื่อตามนั้นยกตัวอย่างเช่นพิเภกบอกว่าให้เอาเด็กไปถ่วงน้ำทศกัณฐ์ก็เอาเด็กไปถ่วงน้ำดังนั้นอีนางจันทาเนี่ยก็เลยไปติดสินบนโหรบอกว่านี่เดี๋ยวฉันจะให้ตังเธอนะแต่เธอต้องไปทำนายว่าลูกของอีมเหสีอ่ะเป็นกาลากินีบ้านกาลากินีเมืองนู่นนี่นั่นก็ ติดสินบนกันไปติดสินบนกันมาเผอิญว่าวันที่คลอดเนี่ย ดันคลอดออกมาแล้วแบบมีบุญมากคือ ลูกของมเหสีเอกเนี่ยเป็นคนที่มีบุญมากก็เลยได้รับการปกป้องอย่างดีเทวดานางฟ้าปกป้องโดยการให้คลอดออกมามีหอยสังคุมอยู่คือแบบนี่คือการปกป้องประเภทไหนอะคือแบบคลอดออกมาเป็นหอยแล้วข้างในมีเด็กแต่มันไม่มีใครรู้เพราะมันออกมาเป็นหอยพอออกมาเป็นหอยปุ๊บเข้าแก๊ปโหรหลวงเลยโหรหลวงทำนายคือแทนที่จะแบบทำนายว่าเป็นผู้มีบุญก็เลยมีเทวดาปกป้องจะเป็นใหญ่ในอนาคตก็เลยทำนายว่าแบบอ๋อนี่กาลกินีบ้านกาลกินีเมืองคนอะไรคลอดลูกมาเป็นหอย คือโคตร make sense เลยคือแบบ โหรหลวงนี่แทบไม่ต้องใส่ไฟ make sense มากแบบคนอะไรคลอดลูกมาเป็นหอยจะต้องเนรเทศทั้งแม่ทั้งลูกออกไปจากเมือง ท้าวยศวิมลก็ตอนนั้นโดนเสน่ห์นิดๆด้วยโดนยาเสน่ห์ก็เลยเนรเทศทั้งมเหสีและอีหอยสังเนี่ยออกไปจากเมืองพอเนรเทศออกไปตัวเองก็อยู่ในเมืองกับนางสนมเอกซึ่งมอมเมายาเสน่ห์ไปวันๆแต่อีนี่ก็คลอดลูกมาเป็นลูกสาวไม่มีอะไรไม่มีบทบาท เรื่องก็ผ่านเลยไป ฝั่งอี มเหสีก็อุ้มหอยสังเดินร้องไห้จากเมือง อุ้มเดินร้องไห้มาจากเมืองแล้วก็คือตอนแรกจริงๆเหมือนจะมีการสั่งฆ่ากันด้วยนะบางเวอร์ชันคืออันนี้เล่าปนๆกันหลายเวอร์ชันนะแต่ว่าแบบว่าเน้นเน้นไปที่บทละครนอกเป็นหลักเอาเป็นว่า ใส่สีตีไข่บ้างเล็กน้อย เอาเป็นว่ามีการพยายามฆ่ากันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทหารก็แบบ โอ๊ยไม่เป็นไรปล่อยนางไปเถอะ เป็นมเหสีโดนเอาไปปล่อยป่าไม่รอดหรอก สโนไวท์มากๆ อีนี่ก็อุ้มลูกไป อุ้มลูก อุ้มหอยสังไป ตุ๊ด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  ไปถึงไปเจอตายายอยู่ที่ริมป่าก็แบบตาจ๋ายายจ๋าขออยู่ด้วยได้ไหมอะไรอย่างนี้ ตายายก็สงสารก็เลยให้อยู่ด้วย พระมเหสีก็เลย หรือนางจันเทวีก็เลยอาศัยอยู่กับตายายมาเรื่อยๆ สักพักพอเวลาเริ่มผ่านไปหลายปีอีหอยสังก็เริ่มโต ก็เริ่มแอบส่องออกมาจากในหอยแล้วก็แบบ หอยสังนะไม่ใช่หอยแม่ โอ๊ยตาย อ๋อ เริ่มส่องมาจากหอยสังว่าแบบหอยแม่เราก็ลำบากนะเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย เออน่าสงสารนะเราอยากช่วยแม่ คือตอนแรกตอนแรกเริ่มจากแบบ แม่ทิ้งข้าวตากไว้แล้วมีไก่จะมากิน อีนี้ก็แบบเฮ้ยไก่อย่ามากินข้าวแม่ออกมาไล่ไก่ออกมาไล่ไก่ อ่ะเสร็จปุ๊บวันหลังก็เออไหนๆก็ออกมาละทำความสะอาดบ้านดีกว่าถูบ้านถูบ้าน เช็ดนู่นเช็ดนี่ล้างข้าวล้างถ้วยล้างชามจัดบ้านให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลานกลับเข้าไปในหอยสัง สิ่งหนึ่งที่แอบสงสัยมาตั้งแต่เด็กคืออีหอยสังนี่มันกินอะไรมาตั้งแต่เกิด คือไม่เคยมีใครรู้ว่าเลี้ยงมันยังไงนะเอาเป็นว่า ช่างมัน พอเสร็จปุ๊บอีแม่ก็กลับมาอีแม่ก็แบบทำไมบ้านสะอาดตาจ๋าตาถูบ้านหรออะไรเงี้ยตาก็แบบเปล่าตาไม่ได้ถู ยายจ๋ายายล้างจานให้ฉันหรอยายยายไม่ได้ล้างยายไม่รู้เรื่อง อะไรอย่างงี้ทุกคนก็เลยเริ่มสงสัยแล้วก็เริ่มมีการวางแผนแอบดูกันโดยการแกล้งออกนอกบ้านแล้วก็ไปหลบหลบหลังประตูแล้วก็แบบ แน่ ไหนไหนดูซิสงสัยอีหอยสังแน่เลย อีพระสังก็ออกมาแล้วก็ก็คือแบบเหมือนเริ่มสนุกไงคือเด็กมันเคยอยู่แต่ในหอยอะแล้วแบบพอได้ออกมาข้างนอกก็แบบออกมาแล้วก็ลันลาลันลาไปเรื่อยๆก็มาเก็บบ้านถูบ้านอะไรอีกอีแม่ก็แบบโอ๊ยลูกฉันเป็นคนใครบอกลูกฉันเป็นหอยเดี๋ยวเถอะเราก็เลยเอาไม้แอบเข้าไปแล้วก็ทุบหอยสังทิ้ง อีพระสังก็แบบ โอ้หอยสังของฉัน หอยสังฉันแตกแล้วแม่ทำแบบนี้ทำไมนี่มันเป็นสิ่งที่ปกป้องฉันมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างงี้ แม่ก็แบบเธออีหอยจันไรเนี่ยจะเก็บไว้ทำไมฮะ หึถามจริงเนี่ยโดนไล่มาจากเมืองก็อีหอยนี่แหละช่วยกรุณากลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมได้ไหมเราจะได้มีความสุข happily ever after การอยู่กันภาษาแม่ลูกอะไรอย่างงี้อีหอยสังก็โอเคคือโชคดีนะที่ที่ลูกมันออกมาเป็นหอยสังไม่ได้ออกมาเป็นแบบปูเสฉวนคือถ้าเป็นปูเสฉวนโดนทุบหอยไปมันคงไปหาเปลือกใหม่เป็นแบบกระด้งกระด้งอะไรก็ว่ากันไปนะเอาเป็นว่าสองแม่ลูกก็อยู่กันอย่างมีความสุขที่ริมป่ากับตายายแล้วเรื่องก็ควรจะจบแค่นี้ถ้า อีสนมเอกอีนางจันทาที่อยู่ในเมืองไม่หาเรื่อง คืออยู่ริมเขาคือตัวเองก็เป็นสนมเอกอยู่ดีๆอยู่ในวังแล้วอีนี่ก็แบบอยู่ชายป่า ทำไร่ไถนาอะไรของเขาไปปรากฏว่ามันมีข่าวลือเข้าไปถึงหูแบบเธอเธอมีเด็กคนนึงอ่ะอยู่ริมป่ากับตายายหน้าเหมือนพระมาราชามาก แล้วเขาบอกว่าแม่เนี่ยเป็นอีมเหสีแหละเนี่ยใครบอกว่าพระราชาไม่มีลูกชายพระราชาลูกชายอยู่ริมป่าหน้าเหมือนมาก อีสนมเอกทนไม่ได้ไปเป่าหูเอายาเสน่ห์อัดผัวพวแล้วก็บอกว่า ผัวขา ผัวไปไข่ทิ้งไว้ที่ริมเมืองหรือเปล่าอีจันทาอีจันเทวีซึ่งเป็นกาลกินีบ้านกาลกินีเมืองเนี่ยมันกลับมาแล้วไปจับลูกมันมาเดี๋ยวนี้ผัวก็เชื่อก็เลยส่งคนไปจับพระสังมาไปจับพระสังมาถึงจับมาเห็นหน้าก็โอ้โหหน้าเหมือนเราเหมือนกันนะเนี่ยหล่อเออเหมือนเราตอนเด็กๆเลยคือเห็นครั้งแรกก็รักแต่พอรักๆอยู่แป๊บหนึ่งก็โดนอีไม่อีสนมเอกเนี่ยเอายาเสน่ห์โบ๊ะเข้าไปอีกรอบโบ๊ะพอโบ๊ะเข้าไปก็ อีเด็กนี่มันหน้าตาเหมือนฉันได้ยังไงฮะจับมันไปฆ่าอะไรเงี้ยเออพระราชาก็เลยสั่งให้จับพระสังไปฆ่าก็ฆ่าด้วยวิธีต่างๆเอามีดฟันเอานู่นเอานี่ก็ไม่เป็นไรคือเขาเป็นคนมีบุญนะนะปรากฏจนสุดท้ายแล้วเขาเลยทำอะไรไม่ถูกก็เลยอะ เด็กอีเด็กเนี่ยฟันก็ไม่เข้าแทงก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้ เอาวิธีง่ายๆแล้วกันจับมันมัดแล้วถ่วงน้ำไปเลยคือมันขึ้นมาไม่ได้หรอกต่อให้มันไม่ตายมันก็อยู่ใต้น้ำอ่ะ ก็เลยจับพระสังถ่วงน้ำทีนี้ก็ถ่วงน้ำไปตัดฉากมาที่พระสังซึ่งกำลังค่อยๆลอยละลิ้วลงจากน้ำฟิวลงมา ลอยลงมาปุ๊บปรากฏว่าด้วยความมีบุญเหมือนมีออร่าปิ้งเรืองแสงขึ้นมากลางน้ำ พอเรืองแสงขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นคะพญานาคไม่ใช่เจ้าแม่นาคีพญานาคเห็นโอ้ยนี่มันผู้มีบุญตกลงมาในน้ำปล่อยตายไม่ได้ปล่อยตายไม่ได้เลยคนมีบุญขนาดนี้ต้องรีบไปรับมาว่าแล้วพญานาคก็รีบไปรับมาแล้วก็พาไปเมืองบาดาลพระสังผู้กั้นหายใจได้นานพอสมควรก็เลยรอดตายแล้วพอรอดตายเสร็จปุ๊บพญานาคก็แบบโอ้เด็กคนนี้มันก็เป็นผู้มีบุญเป็นดูเป็นคนดีด้วยนะแต่จะแบบเราจะเลี้ยงไว้มันก็เราอยู่เมืองบาดาลเราเป็นพญานาคจะเลี้ยงลูกคนมันก็ลำบากนิดนึงเอางี้ดีกว่าเรามีเพื่อนเก่าอยู่แต่ว่าเพื่อนเราตายไปละแต่มันมีเมียอยู่เมียเนี่ยดันแบบไม่มีลูกไงแล้วก็เหงาส่งไปเป็นลูกบุญธรรมเมียเพื่อนดีกว่าว่าแล้วก็จับพระสังเอาใส่สำเภาไปลำหนึ่งแล้วก็เขียนจดหมายใส่แผ่นทองไป นี่คือพระสังเป็นเด็กมีบุญเธอเพื่อนชื่อพันธุรัตน์เออเมียเพื่อนชื่อพันธุรัตน์พันธุรัตน์ฉันรู้ว่าเธอไม่มีลูกเธอเอาพระสังไปเลี้ยงสิเราก็ส่งพระสังขึ้นสำเภาไปพร้อมจดหมายพระสังก็อ๋อฉันจะมีแม่ใหม่หลั่นล้าหลั่นล้าไปลอยเข้าไปปรากฏว่าอีสำเภาไปจอดที่เมืองยักษ์ไปจอดที่เมืองยักษ์พระสังก็แบบ <gasps> ยักษ์ลุมเต็มเรือเลยคือยักษ์เห็นเด็กมาคนเดียวในเรือก็จะเข้ามากินพระสังทำอะไรไม่ถูกพระสังก็เลยฉันมีจดหมายฉบับหนึ่งโยนแล้วกันโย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 นจดหมายโยนปุ๊บขึ้นมาพอโยนจดหมายไปปรากฏว่ายักษ์มันก็อ่านแล้วก็แบบอ้าวนี่มันเขียนถึงเจ้านายเรานี่นาคือจริงๆอีพันธุรัตน์เนี่ยมันเป็นยักษ์เป็นแบบพระราชินีเมืองยักษ์คือแบบโอ้โหคือตอนแรกว่าจะกินแล้วแหละแต่พอเห็นจดหมายก็ก็เลยเอาไปส่งให้นางพันธุรัตน์ซึ่งเป็นพระราชินีเมืองยักษ์พระราชินีเมืองยักษ์อ่านแล้วแบบโอ้ในที่สุดฉันก็จะได้มีลูกแล้วหลังจากที่ฉันเป็นม่ายลูกก็ไม่มีผัวก็ไม่มีมาตั้งหลายปีพอนางพันธุรัตน์ก็บอกไปไปรีบไปรับเด็กเข้ามาในเมืองเลยฉันจะเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมทุกคนห้ามทุกคนแบบหยุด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 นางพันธุรัตน์เออพระแม่เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้อย่ารับมันเป็นลูกเคยอ่านไหมพระรถเมลีอ่ะอี นางสิบสองเนี่ยเหมือนกันเลยราชินีเมืองยักษ์ไปรับลูกคนมาเป็นลูกแล้วเป็นไงขนทรัพย์สมบัติอะไรนี้ปอกลอกอะไรหนีออกจากเมืองไปแล้วสุดท้ายยักษ์ก็ตายเนี่ยเหมือนเรื่องเหมือนเรื่องเดียวกันเลยอย่าทำแบบนั้นนางพันธุรัตน์บอกฉันไม่โง่เหมือนแม่อีนางสิบสองหรอกนี่ฉันจะเอาลูกฉันจะมีลูกอย่ามาห้ามฉัน ไปรับเข้ามาคือหาเรื่องเต็มที่คือนะหาเรื่องมากคือมีบทนี้เลยบอกว่าแบบฉันไม่เหมือนอีแม่พรตอีแม่ของแบบนางสิบสองหรอกเนอะนางพันธุรัตน์ก็รับพระสังเข้ามาเข้ามาในเมืองแล้วก็มาแล้วก็พระสังก็ไม่ไม่ไม่ได้สนใจอะไรเลยคือคือจริงๆตัวเองเข้ามาในเมืองยักษ์แต่พอแม่บอกว่าแม่เป็นคนนะลูกคือแม่ปลอมตัวแม่แปลงร่างเป็นคนแล้วก็แบบแม่เป็นคนนะลูกมาอยู่กับแม่มามาอีพระสังก็อยู่โดยที่ไม่สนใจเลยว่าแม่เป็นยักษ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พันธุรัตน์ก็เลี้ยงพระสังมาอย่างดีเลี้ยงจนโตเลี้ยงจนแบบเป็นวัยรุ่นเลี้ยงมาอย่างประคบประหงมลูกรักสุดขีดอีพระสังผู้ซึ่งไม่เคยปริปากเลยว่าตัวเองคิดถึงแม่แบบแม่บังเกิดเกล้าคือถ้าขอให้พาไปหาก็คงพาไปหาอะไรเงี้ยไม่เคยเลยก็วันหนึ่งเนี่ยคือปกติอีพันธุรัตน์มันก็จะออกไปล่าสัตว์ล่าคนล่านู่นล่านี่มากินเป็นระยะระยะแล้วก็สั่งพระสังไว้ว่าเออห้องนี้ห้ามเข้านะลูกนะห้องนี้ห้ามเข้านะลูกนะอีบ่อนี้อย่าไปเปิดดูนะลูกอะไรอย่างงี้ตามสไตล์วัยรุ่นค่ะแบบยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ วันหนึ่งพระสังผู้เป็นวัยรุ่นแล้วก็สงสัยว่าทำไมห้ามไปที่ครัวอีบ่อนี้มันอะไรทำไมห้ามไปที่บ่อแม่ไปล่าสัตว์เข้าหมดเลยตรงไหนห้ามตรงไหนห้ามเฮียแกเข้าหมดเข้าไปถึงก็แบบโอ้โหนี่กระดูกคนเป็นลังเลยแม่เป็นยักษ์แน่ๆแต่ก็ยังไม่ได้กลัวอะไรมากมายก็แบบเออแต่แม่เป็นยักษ์อยู่ด้วยกันไม่ได้ละไม่ลุ่งไม่ลุ่งทั้งที่จริงเขาก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะอกตัญญูสุดขีดบอกเลยพระเอกเรื่องนี้เป็นพระเอกอกตัญญูนะพอเสร็จอีพระสังก็ไปเปิดอ่ะไหนไหนไหนอีบ่อบ่อน้ำที่บอกห้ามเปิดเปิดดูหน่อยเอานิ้วจิ้มคือคือเป็นมนุษย์ที่จะเรียกว่าโง่หรืออะไรดีเจอสารเจอแบบว่าของเหลวไร้สัญชาติไม่รู้ว่าอะไรแทนที่จะเอาของจิ้มเอานิ้วจิ้ม พี่แกเอานิ้วจิ้มก่อนนิ้วจิ้มไหมจุ๊บหุ้ยนิ้วเป็นเงินเลยติดเป็นเงินล้างไม่ออกด้วยมีอีกบ่อแทนที่จะเข็ดจิ้มอีกจิ้มจุ๊บเฮ้ยนิ้วเป็นทองนี่มันทองธรรมชาติเลยคือแบบผิวเป็นทองเลยทำไงดี เดี๋ยวแม่เห็นล้างก็ไม่ออกเอาผ้าพันแล้วบอกว่าแบบ ห่อลูกหัดทำครัวจะเป็น ลูกหัดทำครัวอยากเป็นเชฟหล่อๆทำอาหารให้แม่กินอะไรเงี้ยแต่ว่ามีดบาดอะไรอย่างงี้ หลังจากนั้นคืออันนี้คือคำแก้ตัวตอนที่แม่กลับมานะแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นพระสังก็ไปท่องเที่ยวห้องอื่นที่โดนห้ามอีกก็ไปเจอกับรูปเงาะซึ่งเป็นแบบเหมือนหน้ากากเงาะอ่ะแล้วก็แบบว่าพอใส่ปุ๊บมันก็จะแปลงร่างฟึบกลายเป็นเงาะทั้งตัวแล้วก็มีพวกไม้เท้าวิเศษรองเท้าแก้วอะไรเงี้ยก็คือแบบห่อได้มีลิฟต์มีอะไรพระสังก็วางแผนละเอาละฉันจะรูดซับแม่หนี รอแม่ฉันไปล่าสัตว์ข้างหน้าก่อนเถอะ ว่าแล้วพระสังก็กลับมานอนนิ่งเป็นเด็กเรียบร้อยแล้วก็แก้ตัวกับแม่ไปพลางๆพอครั้งหน้าที่นางพันธุรัตน์ออกไปล่าสัตว์พระสังจัดการปลดทรัพย์หนีเลยค่ะคือแบบเฮ้ยเนี่ยกตัญญูไปหน่อยไหมอะไรอย่างงี้ก็ปลดทรัพย์นางพันธุรัตน์แล้วก็หนีออกไปจากเมืองค่ะซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่าเล่ามาค่อนข้างยาวแล้วคือไม่อยากตัดสั้นคือถ้าเล่าสั้นๆทุกคนก็รู้อะว่ามันเรื่องราวเป็นยังไงก็เลยอยากเล่าละเอียดนิดนึงก็คิดว่าจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวมาต่อ episode หน้ากันดีกว่าคือพระสังยังไม่โตเลยอย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอเก่าๆนะคะซึ่งจะขึ้นให้ทางนู่นทางนี้ทางนั้นเต็มไปหมดเลยแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงอยากฟงอยากฟังนู่นนี่นั่นจะพยายามมาตอบถ้าใครกลัวว่าจะพลาดวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe เลยค่ะ subscribe เถอะนะถ้าเกิดสมมติชอบคลิปวิดีโอนี้มากๆอย่าลืมกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันเลยนะวันนี้ก็ลาไปก่อนละกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ